ต้องยังไงซิริซิริขึ้นจมูกยังไงซิริขึ้นจมูกอย่างนี้นะคะ นี่คุณตดด้วยหรือ <laughs> นี่ไม่คอนเทนต์อะไรอ่ะ นั่นดิ นอกจาก
Dance, dance to the dead, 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 dance.
ยังไม่ได้กินข้าวเลย แต่กินจุ๊บจิ๊บทั้งวันเลยฮันน่าฮันน่าฮันเน่ <laughs> ฮันเน่ อารามาอารามา อาราอารา <laughs> พอค่ะมีคนบอกเสียงสูดจมูกพี่แกเป็นเสียงสูดน้ำลาย <laughs> อย่างนี้เหรอ สูดน้ำลายต้องสูดยังไง ก็ลากยาวๆที่เธอบอก กรู ยัตตาเซกรูอย่างนี้ปะ กรู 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 มันตัวอะไรสักอย่าง ตอนนี้เรายกหัวตาม น้องบนหัวพี่หมีแล้วค่ะ Everybody yeah yeah move your body yeah yeah.